ขอนอบน้อม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย วันนี้ ทำดีได้ดีแชนแนลขอเสนอในหัวข้อ สวดสั้นๆก็พอ มีครบหมด คงกระพัน มหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม โชคลาภร่ำรวย สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ ก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับหลวงปู่ดู ที่หลวงตาม้า ท่านได้เคยเล่าเอาไว้นะครับ ว่า จะได้มาเล่า ให้ท่านผู้ฟังได้ฟังด้วยกัน ในวันนี้ สวดสั้นๆก็มีครบทุกอย่าง คงกระพัน เมตตามหานิยม มีครบหมด ท่านผู้ฟังครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ให้กับช่อง ทำดีได้ดีด้วยนะครับ เรื่องราวที่ จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวที่เกี่ยวกับหลวงปู่ดู ที่หลวงตาม้า ท่านเคยเล่าเอาไว้ ขอยกมาบางเรื่อง หลวงปู่ดู ท่านเป็นพระที่ยิ้มหน้าบาน หน้าตาผ่องใส ท่านไม่เคยว่าใครเลยนะ เราเห็นก็เข้าใจว่า ท่านเป็นพระอรหันต์ หลายๆคนก็เข้าใจว่า ท่านเป็นพระอรหันต์ แต่ท่านบอกหลวงตาว่า ท่านไม่ใช่พระอรหันต์ ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ ที่ท่านเป็นอย่างนี้เพราะบารมีของท่านมีเยอะ หลวงตาย้อน เล่าถึงสมัยฝึกอยู่กับหลวงปู่ดู ว่าตอนฝึกกับหลวงปู่ดู ท่านก็ให้พระมา เราก็เอามา นั่งกำแล้วสวดไตรสรณคมในใจ ใจก็อยู่ที่พระในมือ และคำสวด อยู่อย่างนั้นแหละ หลวงปู่ดูท่านบอกว่า วิธีนี้เร็ว หลวงปู่ดู ท่านเคยกล่าวถึงครูบาอาจารย์ ที่เด่นด้านคาถาอาคมท่านต่างๆ ให้หลวงตาม้าฟัง แต่ละท่าน ล้วนเก่งกาจชนิดที่เรียกว่า หาตัวจับยาก หลวงตาม้าท่านเล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อนเคยไปศึกษาตำราของคาถาอาคมอยู่เหมือนกัน คาถาบางคาถายาวเป็นหน้าเลย หลวงปู่ดูท่านเคยพูดกับหลวงตาม้าได้ใจความว่า สวดสั้นๆก็พอ ไม่ต้องไปสวดยาวหรอก เช่น ไตรสรณคม หรือบทสวดจักรพรรดิ รุ่นเอ็งมันไม่ได้เรื่องได้ราว ไม่ต้องไปเรียนหรอกคาถาอาคมนะ มาเอาพระรัตนตรัยดีกว่า หลวงปู่ดูท่านเคยกล่าวไว้ได้ใจความว่า พระรัตนตรัยมีครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคงกระพันชาตรี เมตตามหานิยม มีครบหมด หลวงตามาท่านเล่าต่อให้ฟังได้ใจความว่า สมัยนั้นมีเด็กคนหนึ่งเป็นนักศึกษา มักจะมีเรื่องประจำ ถูกเขาตีเขาต่อยประจำ หลวงปู่ดูให้มานั่งสมาธิภาวนา ไตรสรณคม พอเห็นแสงปุ๊บ ท่านให้อธิษฐานขอเหนียวเหนียว หมายถึงฟันแทงไม่เข้า ทีนี้พอเด็กคนนั้นไปมีเรื่อง มันก็ไม่เป็นอะไรเลย ได้ผลจริง แล้วก็หัวเราะ หลวงตาม้ากล่าวสมัยนั้น หลวงปู่ดูท่านยังไม่ละสังขาร หลวงออกจากพรรษา หลวงตาม้าก็ได้มากราบลาหลวงปู่ที่กุฏิเพื่อออกธุดงค์ หลวงปู่ดูท่านได้เทศสอนหลวงตาในการเตรียมตัว จากนั้นหลวงปู่จึงมอบเงินให้หลวงตาไว้500 บาท รวมทั้งของใช้ที่จำเป็นต่างๆ และได้หันไปหยิบรูปหล่อหลวงปู่ดูเนื้อปูนมาให้หนึ่งองค์ แล้วบอกหลวงตาว่า เอ็งไปไหนข้าไปด้วย หากสงสัยอะไรในการปฏิบัติ ให้แกถามเอาจากพระองค์นี้ เรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงความเมตตาและความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันของหลวงปู่ดูที่มีต่อหลวงตามาตั้งแต่เป็นอย่างดี และยังแสดงให้เห็นถึงความมีเมตตาอันไม่มีประมาณของหลวงปู่ด้วย ครั้งหนึ่งเล่าถึงวิญญาณที่ติดภพภูมิ วิญญาณเร่ร่อน วิญญาณสัมภเวสี หลวงตาม้าท่านได้เมตตากล่าวให้ฟังได้ในใจว่า หลวงพ่อดูท่านเรียกพวกวิญญาณที่ติดภพภูมิ หรือวิญญาณเร่ร่อนพวกนี้ว่าขยะวิญญาณ หมายถึงพวกไม่มีประโยชน์ ท่านสอนให้ช่วยเหลือพวกนี้ โดยเอาบุญหลวงพ่อดูไปช่วยเหลือ บางทีพวกนี้ก็ส่งผลกระทบต่อมนุษย์เหมือนกัน อย่างตลาดสดนี่เห็นไหมว่ามีคนทะเลาะกันเป็นประจำ วิญญาณอยู่เยอะไง ฆ่าทุกวัน ฆ่าสัตว์ทุกวัน พลังงานมันไม่ดี หลวงตาม้ากล่าว หลวงปู่ดูท่านเคยบอกลูกศิษย์ไว้ว่า เวลาไปไหนให้ส่งวิญญาณปรับภพภูมิ ถ้าแผ่เมตตาให้นึกถึงข้านี่ ข้าแผ่ให้เองด้วย เรื่องการแผ่ปรับภพภูมินี่ เมื่อเขาได้รับบุญไป ถ้าหากเขาเปลี่ยนไปอยู่ในภพภูมิที่ดี หรือมีกำลัง เขาก็จะมาช่วยเหลือเราอย่างแน่นอน หลวงตาม้าท่านเคยกล่าวได้ใจความว่า คุยกับมนุษย์นี่มันลำบาก คุยกับวิญญาณง่ายกว่า เราสวดมนต์รักษาศีลให้เขาก็พอ ไปไหน เรามีผี มีเทวดาเป็นเพื่อน ไม่ต้องกลัวอะไร เผลอๆ ให้โชคให้ลาภเราเสียด้วย หลวงตาม้าท่านเล่าให้ฟังถึงหลักสูตรการปฏิบัติธรรม ตามแนวของหลวงปู่ดู ว่าการปฏิบัติธรรมแบบหลวงพ่อดู นี่เป็นการปฏิบัติธรรมโดยไม่หวังผลตอบแทน อย่างถ้าเราไปแผ่บุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรของใครบางคนที่เดินผ่านเรานี่ เราจะไปบอกมันได้ไหมว่า เฮ้ย ข้าส่งวิญญาณให้เอ็งนะเว้ย แล้วก็หัวเราะมันพูดไม่ได้นะ ขืนพูดไปดีไม่ดี มันจะมาไล่เตะเราด้วย หลวงตาม้าท่านเล่าให้ฟังว่ามันต้องมีความพอใจ อย่างหลวงตาเนี่ย พอใจที่จะศรัทธาหลวงพ่อดู ใครจะว่าอะไรก็ช่าง หลวงตาก็ยังเชื่อหลวงพ่อดู จากนั้นก็ต้องมีความเพียร สวดเพียรภาวนา จากนั้นก็ต้องมีใจจดใจจ่ออย่างหลวงตาเนี่ย จดจ่ออยู่กับพลังงานของหลวงพ่อดู อย่างเดียว แค่นี้นะ ถ้าทำได้อย่างนี้ เอาพลังงานหลวงพ่อดูไปใช้ได้เลย อย่างเราเนี่ย เอาไปแผ่บุญ ปรับภพภูมิ ส่งวิญญาณได้อย่างสบายสบายเลย อีกครั้งหลวงตาม้าท่านเอ๋ย เคยเล่าให้ฟังได้ใจความว่า จะจับภาพองค์ไหนก็ได้ พระจักรพรรดิก็ได้ หลวงปู่ทวดก็ได้ หลวงปู่ดูก็ได้ จับองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ จับองค์นั้นไปเลย อย่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา จับองค์ไหนก็ได้ ย้ำอยู่ที่องค์นั้น อย่างเดียว มันถึงจะดี หลวงตาม้า ท่านยังกล่าวอีกว่า นึกถึงองค์ไหน ก็นึกถึงองค์นั้นไปเลย มันถึงจะเจ๋ง แล้วหลวงตาท่านก็ยิ้ม มีผู้หญิงท่านหนึ่ง มากราบหลวงตาม้า มาบ่นให้ท่านฟังว่า หาโอกาสมากราบยาก อยากมากราบกราบบ่อยๆ หลวงตาม้าท่านก็ให้โอวาทว่า ไม่ต้องมาที่ถ้ำหรอก ถ้าเคารพกันนึกถึงกันจริงๆ อยู่ที่ไหน หลวงตาก็ไปได้ คำพูดนี้เป็นกำลังใจสำหรับผู้ที่ยังไม่มีโอกาสไปกราบหลวงตา ได้เป็นอย่างดี อนุโมทนาบุญกับญาติธรรมที่กดแชร์ เป็นสะพานบุญ เผยแพร่ธรรมทานร่วมกันจะได้อานิสงส์มากครับ ท่านผู้ฟังนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่หามาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ หวังว่าเรื่องราวเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย บารมีหลวงปู่ดูพรหมปัญโย บารมีหลวงตาม้า วิริยะทะโล จงมาอำนวยอวยชัย ให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญ ทำดีได้ดีแชนแนลขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ